อันนี้คือ อยากรู้จริงๆอ่ะ อยากรู้จริงๆ จากใจเลยนะ อยากรู้จากใจของน้าต่ายและอยากให้ตาเป็ดพูดออกมาจากใจเลยว่า ยายเนี่ยไม่สมควรไปแจ้งความดำเนินคดีกับแม่นอกไส้มัน หรือว่ามันจะเอาขันห้า ไปกราบไม่งั้นก็ถ้าไปไม่ถึงเศษฝรั่งก็กราบผ่านหน้าไลฟ์เลย ขอโทษขอขมา ที่ยายเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดี เพราะแม่นอกไส้น่ะด่าแม่ในสายเลือด กราบขอโทษมันเลย กราบขอโทษ หรือไม่งั้นก็ ไลฟ์ด่าแม่เลยไลฟ์ด่ายายเลย ไม่สมควรไปแจ้งความ เพราะมึงประกาศออกไปแล้วนี่โอ้ใครไปแตะต้องพรรคพวกของมึงมึงจะจัดการ มึงจะจัดการห้ามไปแตะต้อง อันที่จริงยายก็อยู่ส่วนของยายดีๆแล้วนะ แล้วแม่นอกไส้มึงเสือกอะไร ไปด่าแกไงไปด่ายาย จนแกทนไม่ได้ จนแกทนไม่ได้แกรับไม่ได้ว่าแกไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้แม่นอกไส้ของมึง ถึงด่าอยู่ได้ แกก็รักษาสิทธิ์ แล้ววันนี้การรักษาการด่าของแม่นอกไส้มึงอ่ะมีมึงไง มีมึงคอยสนับสนุนเป็นกำลังใจสู้ๆทั้งๆที่เขาด่าแม่มึงด่ายายมึงก็บอกว่าให้เขาสู้ๆ แบบนี้น่ะเหรอแล้วกูอยากรู้จังเลยว่าในเมื่อหมายไปถึงบ้านมันแล้ว กูอยากรู้จังเลยว่ามึงจะด่าแม่ด่ายายยังไง เพราะมึงบอกว่า ห้ามให้ใครไปแตะต้องพรรคพวกของมึง มึงจะด่ามึงจะต่อว่าห้ามแตะ วันนี้หมายของยายไปถึงบ้านมันแล้ว กูอยากจะรู้จริงๆว่ามึงจะพูดยังไง หรือว่ามึงจะเอาขันห้ากราบผ่านไลฟ์เลย ทั้งที่ หรือว่ามึงเห็นคลิปไหนไหม ที่ยายด่าแม่นอกไส้มึง มึงเห็นคลิปไหนไหม และมึงเป็นลูก มึงให้คนมาด่าจนกระทั่งแกรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยการไปแจ้งความดำเนินคดี จริงไหม อันนี้กูอยากรู้ว่ามึงจะพูดยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เป็ดอีเหลือง โอ้ยฉันเนี่ยได้ยินยายเล่ามา ไอ้ไหลต้องได้ยินฟังจากยาย อะไรก็ยายเล่าอะไรก็ยายเล่า เปล่าเลย คำว่าครอบครัวคำว่าญาติมันรู้กันหมดหรอกบางทีบางเรื่องอะยายไม่รู้ด้วยซ้ำ จริงไหม อิตาเป็ด ในหลายๆเรื่องมึงก็กุเรื่องขึ้นมา มึงก็กุเรื่องขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อต้องการพรรคพวกเพื่อความเกลียดชังกัน เหมือนบอกว่าเหมือนมึงบอกว่า เนี่ยฉันเข้าบ้านยายไม่ได้ เข้าไปหาพ่อหาแม่ไม่ได้ โทรไปก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาอัดคลิปเสียง เดี๋ยวเขาเอาภาพจากกล้องออกมาประจาน ไม่มีใครประจาน กูจะบอกมึงให้ไม่มีใครประจานนอกจากตัวมึงเอง ตัวมึงเองประจานชอบ ยายรักหลานยายแนะนำยายเตือน ในฐานะ หลานในฐานะยายมึงก็เอาไปบอกว่า อย่าไปกดดันลูกมึงเนี่ยเหรอสิ่งที่มึงบอกว่าเข้าบ้านไม่ได้ มันเป็นเพราะมึง ความคิดของมึง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่บอกว่าโอ้โทรไปก็ไม่ได้เดี๋ยวไอ้ไหลมันอัดคลิปเสียง ไม่ใช่ วันนั้นที่คุยกัน ยายคุยโทรศัพท์ยายเปิดลำโพงตลอด มึงก็ถามเลย ยายถามก่อนยายถามว่าทำไม แต่กูจำไม่ได้อะไม่รู้ว่ามึงถามก่อนหรือยายถามก่อน ทำไมไปปล่อยให้คนพวกนั้นหลายๆช่องที่พรรคพวกของมึงอะในตอนนั้น ด่าน้อง ด่าน้อง แล้วมึงก็บอกว่า ก็น้องมันด่าค่อยน่ะด่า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  จริงไหมที่กูพูดน่ะ ไอ้ไหลยังไม่ได้ด่ามึงขนาดนี้ณตอนนั้นน่ะ แล้วไอ้ไหลก็ถามกลับไป มึงรู้จักช่องพวกนั้นไหม ช่องที่เขาด่ากู ช่องนี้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  รู้จัก มึงเข้าไปนั่งสลอนเวลาเขาด่าไอ้ไหลด่าน้อง สู้ๆกอดกอดเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้ที่เขาด่าน้อง แม่เขาก็ถามไปเลยสิ ทำไมให้คนพวกนั้นมาด่า มึงก็ตอบแม่ว่า ก็ให้ไอ้ไหลไปด่า ไปด่าสิ ค่อยไม่ได้ด่า แต่ข้อมูลที่เขาด่าเอามาจากมึงไง ข้อมูลที่เขาด่า ข้อมูลที่เขาอ้างว่าเขาวิเคราะห์ เอามาจากมึง นั่นคือการขีดเส้นใต้ให้ว่า อ๋อ สิ่งที่พวกเขาว่า คือการยืนยันจากมึงไง